สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับพอดีระบบนะครับ Pokemon Home นะฮะได้เชื่อมต่อกับโปเกมอนโกแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะฮะตัว Pokemon Home เนี่ยนะครับเป็นเหมือนอ่าพูดง่ายๆเป็นเหมือนธนาคารในการเก็บโปเกมอนนะครับธนาคารในการเก็บโปเกมอนแล้วกันนะครับ ก็คือสามารถโอนถ่ายโปเกมอนนะครับจากเกม นะฮะเกมเก่าๆ หรือโปเกมอนโกหรือโปเกมอนเลสโกเนี่ยนะครับ ไปยัง Pokemon Home ได้นะครับ แต่ไม่สามารถเอาคืนได้นะครับผมคือถ่ายไปแล้วก็ถ่ายไปเลยนะครับ ส่วนเกมที่สามารถเอาโปเกมอนจาก Pokemon Home ไปใช้ได้ก็คือเกมภาคหลักนะครับ พวกโปเกมอน Sword and Shield อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถ ดึงเอาโปเกมอนที่รับฝากเนี่ยนะครับไปใช้งานได้นะครับ แต่ว่าอ่าโอเคเราก็ไม่ต้องไปสนใจจุดนั้นนะครับ จุดที่เรา ควรสนใจก็คือเราเล่นโปเกมอนโกใช่ไหมฮะเราอยากได้กล่องดำนะฮะณตอนนี้เนี่ยนะครับมันให้เฉพาะคนที่เลเวลสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวสักพักก็คงปล่อยเลเวลอื่นมาให้ใช้งานนะครับ อันนี้ต้องรอไปก่อนแต่ณวันนี้นะฮะ เลเวลสี่สิบเท่านั้นถึงจะใช้งานได้นะครับ สิ่งที่เราต้องมีเลยนะฮะหนึ่งคือเราต้องมี Account ของ Nintendo Switch เอ้ย โทษที Account ของ nintendo dot com นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บ nintendo dot com สมัครสมาชิกกันแหละ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับสองก็คือ ลงแอปที่ชื่อ Pokemon Home นะครับ ลงแอปที่ชื่อ Pokemon Home ก่อนนะฮะ แล้วก็ทำการเชื่อมนะฮะ Pokemon Home กับ Nintendo Account นะครับ จากนั้นก็มาที่อ่า อะไรอะโปเกมอน Go แล้วก็ทำการเชื่อมกับ Pokemon Home อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับ สิ่งสำคัญคือโปเกมอนเทรดไปแล้วเอาคืนไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเอาโปเกมอนห่วยๆนะครับห่วยๆที่เทรดไปเลยนะฮะจบ นะครับ ส่วนรายละเอียด Pokemon Home ใช้อะไรยังไงเนี่ยผมจะไม่พูดถึงนะ ผมจะเอาเฉพาะที่เราใช้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ ไปดูคลิปกันดีกว่านะครับ ไปดูคลิปกันก่อนดีกว่านะครับผม ปั๊บนะฮะอย่างแรกนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าเราต้องไปที่ nintendo dot com นะครับ แล้วก็ไปสมัครสมาชิกนะฮะอย่างเมื่อกี้ก็กดที่ปุ่ม login นะฮะ แล้วก็กด create account นะครับ แล้วเขาก็จะให้เลือกนะฮะคุณเป็นคนอายุเกิน สิบสาม หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะก็เลือกไป นะฮะเสร็จแล้วหน้านี้มันก็จะบอกว่า คุณจะเชื่อมกับตัวไหนนะครับ อันนี้สมมุติเชื่อมกับ Google นะครับ เราก็คลิกที่ Google นะฮะ แล้วก็คลิกที่ ไอ ดี ไหนก็ได้นะครับ มันจะไม่เกี่ยวกับโปเกมอนโกนะ อันนี้คือ Account นะฮะ แล้วมันจะให้ใส่ nickname นะฮะ อีเมลจะมาอัตโนมัติเห็นไหมฮะ แล้วให้ใส่ password นะครับ password แปดตัวอักษรนะครับ อย่าใช้ตัวอักษรซ้ำกันเยอะนะครับ อย่าใช้ตัวอักษรซ้ำกันเยอะนะฮะ อันนี้ผมขอปิดไว้ก่อนนะครับผมขอปิดไว้ก่อนเนาะ ก็ใส่สองครั้งให้เหมือนกันนะครับแปดตัวอักษรก็ไปคิดกันเอาเองแล้วกันนะครับทำยังไงให้มันง่าย หมายถึงจำง่ายแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยนะครับ ไปคิดกันเอาเองเด้อนะครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองตัวเสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะให้เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ ถ้าคุณบอกอายุเกิน สิบสาม สิ่งที่คุณเลือกก็ต้องเกิน สิบสาม นะฮะ อันนี้วันหรือเดือนอะไรไม่รู้นะฮะ ไปเลือกกันเอาเองแล้วกันนะครับ อ่า มั่วแล้วเนี่ย มั่วแล้วนะฮะ แล้วก็เลือกนะฮะ อ่า นี่ยังยังจะเลือกวันอีกนะครับ เฮ้ย พอแล้ว <laughs> นะฮะ แล้วก็อย่าลืมเลือก gender เนี่ยไม่ใช่ไม่ผมลืมเลือก gender นะฮะ นี่ gender ก็คือเพศครับ เลือกเพศผู้ชายผู้หญิง แล้วกด agree ให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็กด submit เลยนะฮะ มันจะถามว่าให้ save password ไหมก็แล้วแต่นะครับ แล้วมันจะถามโค้ดนะฮะ verify code ซึ่งเราต้องไปเปิดอีเมลที่เราสมัครนะครับ ถึงจะได้โค้ดมา อ่า อันนี้ผมไปเปิดอีเมลก่อนนะฮะ นี่นี่นี่ไปเปิดอีเมล เมื่อกี้ผมใช้โปโกไทยหนึ่งใช่ไหมผมก็ต้องไปเปิดเมลที่เป็นของโปโกไทยหนึ่งนะฮะ บางทีมันจะไม่เห็นในหน้านี้นะฮะ ต้องไปกด อ่า refresh หรือว่าไปกดตรงอ่า all ไออะไรนะ all inbox นะฮะ อันนี้ขอโทษนะผมใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ผมกด all inbox มาเห็นไหมเจอละ no reply แล้วเราก็จะได้เลข verify มานะฮะ ก็เอาเลขสี่ตัวเนี่ยฮะสองหกเจ็ดศูนย์เนี่ยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เนี่ยก็เอาไปกรอก นี่นะฮะ อันนี้สมัครรอได้เลยนะครับ ใครยังไม่ถึง สี่สิบ ก็สมัครรอได้เลยนะฮะ นี่แล้วเขาก็ให้มานะฮะ แล้วก็กดโอเค จบนะฮะ ใน part ของอ่า Nintendo com นะฮะ สมัครรอไว้เลยนะฮะ ส่วนในแอปนะฮะ ไปโหลดแอปก่อนนะฮะ ก็ไป search ใน Play Store หรือว่าใน App Store นะฮะนะครับเป็น iOS เนี่ยนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับอ่าติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้รอติดตั้งนิดนึงนะครับ ถ้าขั้นตอนไหนมันมันเร็วไปก็รีดูเอาแล้วกันนะครับพอดีผมตอนตอนแคปผมไม่ได้ไอ้นี่นะ ผมก็แคปแล้วก็ลืมลืมดูความเร็วไปนะฮะ ขอโทษด้วยนะฮะนี้ก็มันจะให้ allow อะไรก็ยาวไปเลยครับ ยอมมันทุกอย่าง นะฮะทีนี้ก็มันจะให้เลือกเป็นเลือกอ่าเลือกภาษานะครับ ก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกประเทศนะฮะแล้วเลือกเป็นประเทศไทยแล้วกันนะครับ แล้วก็กด yes ไป แล้วก็วันเดือนปีเกิดอีกแล้วครับผมมาเลือกไป อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกอายุให้มันเกิน สิบสาม เหมือนเดิมนะฮะ นะว่าไปครับ หาไม่เจอ เอาอะไรไปก่อนก็ได้ครับ เสร็จแล้วมันก็ให้ agree สองอันนะฮะอ่า เสร็จแล้วก็ให้ agree อีกนะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะฮะเราก็กดลิงก์นะฮะ link to account แล้วก็กด คือสรุปก็คือกดไอ้ปุ่มสีส้มทั้งหมดแหละฮะ นี่ นะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะมาหน้า Nintendo Account ของเรา นะฮะ เราก็ต้องใส่ password ที่เราสมัครไว้เมื่อกี้นะครับ นะฮะ ไม่ยากเลยไม่ยากเลยนะครับ นี่ใส่ password ไปนะฮะ แล้วก็กดโอเค นะฮะ ในหน้าของ Pokemon Home เนี่ย กดสีส้มอย่างเดียวครับ เชื่อผม นะฮะ ไม่ต้องอ่านอะไรมาก สีส้มอย่างเดียว นะฮะนี่นะฮะ แล้วเราก็มาใช้นะฮะ กด Tap to Start นะฮะ แล้วพี่แกนะฮะ ศาสตราจารย์ดูแว่นแกซะก่อน นะฮะ แกก็จะมาอธิบงอธิบายอะไรเยอะแยะนะฮะ ก็กดกดข้ามๆไปครับ ศาสตราจารย์นะฮะ แว่นโคตรเท่เลย <laughs> นะฮะ อ้าวไป แล้วเขาก็จะให้ใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อ ก็ใส่ชื่อครับ อะไรก็ได้ นะฮะ โปโกได้ไหม ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนเป็นโปโกไทยดีกว่า นะฮะ นี่ประมาณนี้ ปึ๊บ นะฮะ ไป แล้วก็ให้เลือกอวตารนะฮะ ก็เลือกตัวละครตัวไหนก็ได้นะฮะ ไม่เกี่ยวกันเด้อ นะฮะ มาเปลี่ยนทีหลังได้พวกเนี้ยนะครับ อ่า แล้วก็กดสีส้มนะฮะ อย่างที่ผมบอก yes แล้วศาสตราจารย์มาอีกแล้วนะฮะ ก็ปล่อยแกอธิบายไป นะฮะ เอ๊ไม่รู้อะไรนะฮะ เย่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 นะฮะ แล้วก็จะให้เลือกโปเกมอนหนึ่งตัวนะฮะ จาก starter นะฮะ จะเลือกตัวไหนก็แล้วแต่ครับ อ่า ผมเลือกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ชื่อ ชื่อควรใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใส่ภาษาไทยไม่ได้นะครับ นะฮะ ใส่ภาษาไทยไม่ได้นะ นี่ผมลองให้ใส่ให้ดูแล้วมันอ่านไม่ออก นะฮะ ใส่ใส่ไปเถอะ อะไรก็ได้นะครับ เนี่ย ชามันเดอร์อย่างเงี้ยนะครับ หรือ เอ็กซ์ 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 ว่าไปครับ นะฮะ ชื่ออะไรก็ได้เลือกมาสักตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็เนี่ยศาสตราจารย์บอกเยี่ยมมาก อืม ต่อในตอนนี้คุณก็สามารถเข้าไปใช้ได้แล้วนะ นะฮะ แล้วมันให้โหลดนะฮะ โหลดข้อมูล สามสิบ กว่าเมกก็โหลดไป นะฮะ รอมันโหลดจนเสร็จแหละ ปึ้งปึงนะฮะ นี่เสร็จแล้ว อ่า ทีนี้ในส่วนของ Pokemon Home เนี่ยก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะฮะ มันจะมีตัวอธิบายอะไรเงี้ยนะครับ ก็กดข้ามๆไปแล้วกันนะครับโปเกบอยโปเกบอย นี่นะฮะ ก็นี่ดูข้างล่างเห็นไหมลิงก์อ่า มีลิงก์แล้ว มีลิงก์แล้ว เราสามารถลิงก์ได้แล้วนะฮะ แต่วิธีการที่จะลิงก์นะฮะ เดี๋ยวไปไปดูกันนะครับ อันนี้ค่าใช้จ่ายนะ ก็คือเอ่อตัว basic เนี่ยนะครับ ตัว basic เนี่ยนะครับ มันจะให้ใช้เก็บโปเกมอนได้ สามสิบ ประมาณ สามสิบแปด ตัวมั้งครับผมจำไม่ผิดนะครับ ก็อ่าเราคงไม่แลกกันเยอะขนาดนั้นมั้งครับ คือแลกน่าจะแลกได้ สามสิบแปด กล่องนี่ผมก็ว่าเยอะแล้วนะ แต่ว่าถ้าใครอยากแลกเยอะกว่านั้นก็ไปเสียตังค์ ซึ่งถ้าไม่ได้เล่นเกมอื่น ผมไม่เห็นด้วยให้ให้กับการเสียตังค์นะ เราสามารถสมัคร Account ใหม่แล้วก็ไปแลกได้ครับอ่าใช้วิธีนี้ละกันนะครับอ่าทีนี้นะครับในโปเกมอนนะครับโปเกมอนโกนะครับ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับนะฮะเราก็ต้องไปเปิดเกมโปเกมอนโกนะครับผมเสร็จแล้วก็เช็คดูก่อนอันนี้ผมเช็คดูก่อนนะอ่าเช็คดูก่อนมีกล่องมีกล่อง อันนี้เคยแลกกล่องแล้วเคยแลกกล่องแต่กล่องน่าจะศูนย์วันเช็คกล่องศูนย์วันดูก่อนนะนะฮะว่ามันศูนย์วันจริงๆนะครับ เมื่อกี้โอเค ทีนี้เราก็กดไปที่ปุเมนูนะครับ แล้วก็กดไปที่ setting นะครับ จะเห็นเมนูชื่อ Pokemon Home อยู่เห็นไหมฮะ ก็กดไปครับ แล้วก็กดตรงปุ่ม sign in นะฮะ แล้วมันก็จะเรียกเว็บขึ้นมานะฮะ แล้วให้เรากรอก username กับ password ที่เราสมัครสมาชิกไปนะครับ ก็กรอกไปครับนี่ตึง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 นะฮะ แล้วก็ login นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ เราก็กลับไปเปิดโปเกมอนนะฮะโปเกมอนโกของเราเนี่ยรอสักพักหนึ่งนะฮะ นี่มาแล้วครับ send โปเกมอนนะฮะนี่เลือกได้เลยนะฮะปึ๊บนะครับ เลือกได้เลยครับ จะเอาโปเกมอนตัวไหนไปเอ่อไป transfer นะฮะ อันนี้ผมขอเลือกก่อนนะนะฮะ เลือกยากมากเลยนะฮะ คือมันมีแต่ตัวดีๆอะฮะ <laughs> ทีนี้โปเกมอนน่าจะต้องเป็นโปเกมอนตัวปกตินะฮะ gen ไหนก็ได้นะครับ โปเกมอนที่ Purify แล้วนะฮะ Purify แล้วก็ได้นะครับ แต่โปเกมอนสังเกตว่าโปเกมอนที่ยังไม่ได้ pure เนี่ย รู้สึกจะไม่ได้มั้งครับผมไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าที่มันขึ้นหน้าจอนี้ได้ทั้งหมดแล้วกันนะครับ แล้วก็กด transport ครับเนื้อฟาบเรียบร้อยเห็นไหมครับ ได้กล่องดำแล้วครับผม เรียบร้อยครับเนี่ยฮะ เรียบร้อยแล้ว อ่าทีนี้เราลองกลับไปดูที่ Pokemon Home กันบ้างนะฮะ Pokemon Home นะฮะ เปิดแอปขึ้นมานะฮะ นี่นะฮะ Tap to Start ครับ นี่ เสร็จแล้วมันจะมีกล่องนะฮะ เตือนขึ้นมา นี่นะฮะ ว่ามีการส่งมานะ ก็กดสีส้มเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกนะครับ นะฮะ แล้วก็รับโปเกมอนมา อ่า อันนี้ผมใช้อีกตัวนึงนะ นะ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับ โปเกมอนก็จะไปอยู่ใน deck นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ถ้าใคร เอ่อ อ่าถ้าใครถ้าใครไม่ไม่ไม่เจอไอ้ปุ่มเนี้ยนะครับ คือบังเอิญว่าเท่าที่ผมลองนะ ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ก็คือถ้าเราจะแลกอีกหนึ่งตัวหรืออีก ไอ ดี หนึ่งเราต้องไปยอมรับใน Pokemon Home ก่อนว่า ไปรับโปเกมอนตัวตัวที่แลกครั้งก่อนก่อนนะครับ ถ้าใครหาไม่เจอเนี่ยให้ไปกดที่ปุ่ม Option นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างมันจะมี Link to Pokemon Go อยู่ แล้วจะมีเครื่องหมายเตือนอยู่นะครับ ก็ลองไปหาดูในนั้นนะฮะ ให้ยอมรับก่อน คือให้รับโปเกมอนก่อนแล้วค่อยเทรดตัวใหม่ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ ใครสงสัยอะไรก็ลองโพสต์คอมเมนต์มานะฮะ ไม่ยากครับ ไม่ยากไปลองทำกันได้เลย ส่วนใครยังไม่ สี่สิบ ไปสมัครไว้ก่อนครับ ไปสมัครไว้ก่อนรอครับ ได้ใช้แน่นอนนะฮะ โอเคนะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ อาจจะเร็วไปบ้างนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูนะฮะ กดย้อนกลับไปดูนะฮะ ถ้าใครชอบใจนะฮะ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะครับอขอคอมเมนต์ด้วยนะฮะ ช่วยกันคอมเมนต์นะฮะ ชอบยังไงไม่ชอบยังไงช่วยบอกนะครับ ผมจะได้ปรับปรุงและมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ